สวัสดีจ้าพี่น้อง อยู่กับช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าจ้า พามาเบิ่งควายนอนน้ำจ้า เอาควายมานอนน้ำ พุ้นมันมุดน้ำมาจ้า พุ้น เย็นหลาย มีแฮงหลาย อากาศฮ้อน อากาศฮ้อนฮ้อน ควายก็ฮ้อน ได้เล่นน้ำเพิ่นก็มีแฮงตั๊วจ้า ไปนอน อาบน้ำแร่แช่น้ำนมไป พุ้น มุดน้ำเล่นเด้ หมากับพ่อหมา หมาก็ไปเล่นน้ำนำควายบาดนี้ เอา เอา คือบ่ลอยน้ำให้เบิ่งแหน่ หมาก็ได้ ควายมันมุดน้ำจ้ะ มันนอนแช่เลย อากาศฮ้อน มีแฮงย้อนเนาะ แม่บ่ไปลงไปเลิกๆ เนาะ มาอยู่ตื้นๆ นี่เนาะ เบิ่งหน้ามันเด้อจ้า ตาซัง ตาซัง ไว้หน่อย โอ้ย ฟินขนาด ฟินขนาดเลย นี่ก็ฟินคือกัน ลงไปเล่นน้ำคือกัน เห็นควายเล่นก็เล่นคือควายละบาด ไปลงไป ทางปืดปืด โอ้ย ฮ้อนหลาย เฮ็ดเป็นเนาะ อาบน้ำแร่ แช่น้ำหนอง บ่บักละ สบายพุ้น มุดไป นอนตื้นหลาย ไปเลิกๆ นะ เป็นหยัง หัวสุบกันอยู่บัดนี้ เอาไป ลอยไป ลอยก็มาลอยอยู่ตื้นคักโพด พุ้น น้ำอยู่บักเลิกก็มี ลงไปเล่นเลิกๆ พุ้นไป เออ เอา ยังมีตอมมัน มุดลงไป มุดลงไป หมาก็อยากเล่นน้ำคือกัน เอาเห็นมุดแล้วตัวหนึ่ง หายแล้วตัวหนึ่ง มุดไปทางใดเนาะ ใช่ล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ผุดขึ้นมาแล้ว อ๋อ หอมปากหอมคอจ้า ฝากช่องนี้ด้วยจ้าเด้อ ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า